วันนี้ ได้ พาญาติโยมมาที่วัดพุทธไทยเนินแบก เป็นวัด วัดแรกนะวัดแรกของ ที่ประเทศเยอรมัน วันนี้อุณหภูมิ ที่วัดพุทธไทยเนินแบกนี่ก็สักประมาณเก้าองศา อากาศก็จะเย็นๆหน่อย เผื่อญาติโยมด้วยเนาะที่เมืองไทย เอาความเย็นไป ช่วยความร้อนเมืองไทย <laughs> ก็เมืองไทยก็อาจจะร้อนหน่อยเนาะวันนี้ก็ถือว่า เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ พระครูภาวนาธรรมนิเทศท่านได้ มาก่อสร้างเป็นวัดไว้ การเป็นวัดนั้นก็ต้องมีเป็นสมาคมเนาะสมาคมพุทธไทยเนินแบก ติดหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงก็สถานที่นั้น ท่านจัดไว้สวยสดงดงามถ้าญาติโยมมองเห็นก็จะ มีความชื่นใจที่ ท่านทำแล้ว ทำด้วยความปราณีตทำด้วยเป็นพุทธบูชา ก็เงินญาติโยมที่ได้ร่วมกันมาตั้งแต่แรกๆ ที่มาทอดพระป่า กับหลวงพ่อจินดคุณ หรือว่าเงินที่ ญาติโยมมาร่วมกันทอดพระป่าครั้งที่แล้วนั้นก็ได้มาบูรณะได้มา สร้างวัดที่เยอรมันและวันนี้ก็ <coughs> ได้ได้มีโอกาส มาร่วมทอดพระป่ากับกับท่านอีกวาระหนึ่งนะกับแต่อีกวาระหนึ่งที่ ปีนี้นั้นก็พิเศษที่ พระพรหมเสนาบดี ท่านเจ้าคุณ พระพรหมเสนาบดีกรรมการเถรสมาคม รูปที่หนึ่ง เจ้าคณะภาค เจ็ดแล้วก็เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาวนาราม ที่ท่านเมตตาสงเคราะห์ ลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทางเยอรมันท่านได้เมตตาเดินทาง มาร่วมในการจัดงานฉลองสมโภชที่วัด สมาคม ศิษย์หลวงพ่อพระพรหมยานที่ วัดวิบาเดนแล้ววันนี้ก็จะมาที่วัดพุทธไทยเนินแบกแล้วก็พวกนี้จะไปที่ พระวัดวันมะรืนจะไปที่ ฮัดดอก แล้วก็อีกวัดหนึ่งก็ไปที่วัดเฉลิมพระเกียรติของท่านเจ้าคุณเบอร์ลิน ก็ถือว่าท่านเมตตากับพวกเราเนาะปกติพระผู้ใหญ่เดินทางมาอย่างนี้ก็ท่านภารกิจเยอะ ก็ท่านก็รับนิมนต์ก็มาดูมาดูวัดทางเยอรมันด้วย เพราะท่านเป็น ประธานในการดูแลพระธรรมทูต ในทาง ต่างประเทศด้วย แต่วันนี้ท่านก็เมตตาสงเคราะห์อนุเคราะห์เรา ก็ถือว่าวัดพุทธไทยเนอร์นแบร์กนี้เป็นวัดที่ เป็นวัดกว้างขวางนะโยมนะกว้างขวางกับกับที่ วิบาเดนเพราะเราจะเห็นว่า อาณาเขตที่ที่เป็นอันนี้เคยเป็น โรงโรงงานมาก่อน แล้วท่านก็มาซื้อตอนนี้ก็ยังส่งไม่หมดนะโยมนะ ถ้าญาติโยมจะร่วม ตั้งวัดหรือว่าร่วม กับท่านที่จะ ส่งวัดให้หมดก็ยังสามารถร่วมได้แต่วันนี้ที่มา ในวันนี้นั้น ช่วงพอดีที่ไฮซุงท่านบอกใช้มาสามสิบปีแล้ว เสียพอดีไฮซุงนั้นท่านเดิน เดินใหม่อยู่กับพื้นเนี่ยลงทุนไปเยอะแล้วก็ เดินปกติไฮซุงเขาจะอยู่ด้านบนตามของเก่าก็จะอยู่ตาม ตามเนี้ยก็คือของเก่าที่ที่ที่เป็น
อ๋อที่ด้านข้างใช่ไหมครับ
ใช่เป็นข้างๆขาวๆนะจะเป็นของเก่าที่ที่เขาทำมาอยู่
อืม
แต่ตอนหลังนั้นทำมาทำใหม่ก็ <coughs> เดิน เดินดูใต้พื้นนี่หมดเลย แล้วก็ปูกระเบื้อง ส่วนเครื่องนั้นใช้มาสามสิบปี ก็ เสียช่วงพอดีที่คณะมาพอดี ก่อนนี้นะหน้าหน้านี่ทัก เดือนสองเดือนมั้ง เสียพอดีเพราะเป็นเครื่องเก่าไม่ได้เครื่องเครื่องใหม่ที่ ใช้มาสามสิบกว่าปีเมื่อวานท่านก็พาไปดูเครื่อง วันนี้ ก็ญาติโยมที่ร่วมบุญมาทอดผ้าป่าเนาะก็จะมาร่วม กันซื้อเครื่อง ให้ซุง ที่ทำความร้อนให้แก่ สถานที่นี้ ก็ถือว่าถ้า ไม่มีไฮซุงนั้นอากาศมันหนาว จะทำให้พระ สมเด็จองค์ปฐมพระที่ปิดทองไว้หลวงปู่หลวงพ่อหรือว่าพระ ต่างๆที่ปิดทองไว้นั้นก็จะเสียหายได้ แล้วก็ญาติโยมมาก็จะหนาวมากในนี้เนาะญาติโยมมาทำบุญก็จะหนาว เพราะพื้นมันจะเย็นแล้วก็ความ มันจะหนาวอยู่อยู่ในในนี้นะก็ถือว่า ท่านอยู่ก็ลำบากด้วย ท่านอยู่ก็ลำบากด้วย อันนี้นั้นก็ก็ทักประมาณ ห้าหมื่นกว่ายูโร ที่ที่ เครื่องทำไฟสูงเนาะ วันนี้ก็ ก็น่าจะ ช่วยท่าน ปลดหนี้ได้นะโยม ซื้อได้ใหม่ก็ญาติโยมที่จะยังจะร่วมอยู่ก็สามารถยังทำบุญได้เนาะ เรายังมีทอดผ้าป่าที่เนินพุทธไทยเนินแบกแล้วก็ สมาคม รวมใจพักที่ คัดดอกอีกสองที่วันนี้ที่แล้วก็มาลืนอีกที่หนึ่งแล้วก็วัดเจ้าคุณเบอร์ลินอีกที่หนึ่งก็แต่ที่นี้นั้นก็ ยังยังส่งไม่หมดแล้วก็ยังขาดไฮซุงที่ที่ทำความร้อนที่มันเสียอยู่ ก็วันนี้ก็จะมาช่วยกัน ช่วยหลวงพ่อพระครูท่าน ซื้อไฮซุงร่วมกันก็ญาติโยมนั้นก็สามารถยังทำบุญได้นะโยมนะ ก็มีโอกาสมีโอกาสที่ เราถือว่าหลวงพ่อ พระครูภาวนาธรรมเทศหรือ หลวงพ่อจินนั้นท่านเสียสละ ในการที่ต้องมาอยู่ ต่างแดน เจอทั้งอากาศเจอทั้งสิ่งแวดล้อมเจอทั้ง ประเพณีก็ไม่เหมือนไม่เหมือนเมืองไทยแล้วก็กว่าจะได้ <coughs> กว่าจะมาที่นี่ปูพื้นฐานให้ญาติโยมมาศรัทธาแบบนี้ ถึง ท่านมาอยู่นี่ถึงยี่สิบสองปี ตอนมาใหม่ๆนั้นลำบากมากอย่างที่ญาติโยมคงได้ได้ฟังไปบ้างแล้วนะ ก็ต่อสู้กันจน ได้สร้างวัดถึงสามวัดแล้วก็เป็นวัดที่ เทิดคุณครูบาอาจารย์ได้สมพระเกียรติอย่างยิ่งเพราะ ในสายลูกศิษย์ของวัดท่าซุงนั้น ท่านก็ ไม่ให้ ไม่ให้ประธาน คุมพระได้เนาะ ก็คือต้องเชื่อฟังพระ ทุกอย่างนั้นก็ทำตามระบบที่หลวงพ่อท่านวางไว้ทุกอย่าง ญาติโยมนั้นก็ ทำตามที่พระครูท่าน ชี้แนะแนะนำแล้วก็เป็นแนวทางให้ ถือว่าวันนี้ญาติโยมทางเยอรมันนั้นมีความ มั่นคง ในพระพุทธศาสนา คนที่เก่าๆที่เคยมาสมัยก่อนเคยมาอยู่นี่สัก สองสามครั้งก็ยังยังยังมั่นคงอยู่
หนูหนูต้องไปเอาไอ้นั่นมาด้วยลูกไอ้ไอ้ข้างล่างอะที่น้าเอากระเป๋านี่ใส่
แล้ว ตอนนี้มีเด็กใหม่ๆที่เข้ามาช่วยเหลืองานของหลวงพ่อจันยคุณหลวงพ่อพระครูภาวนาทิเทศนั้นก็
เอามาเราต้องเอาสำรอง
มีเยอะมากนะเด็กใหม่ๆเด็กรุ่นใหม่ก็ถือว่าเป็นกำลังให้แก่วัด เป็นกำลังของพระพุทธศาสนาเพื่อเผยแผ่งานพระพุทธศาสนานั้น ให้ผู้คนนั้นได้เจริญศรัทธาต่อไปนะเพื่อความพ้นทุกข์ในชาติปัจจุบันเพราะฉะนั้น ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ชมไลฟ์อยู่ ก็ยังสามารถ ที่จะร่วมกัน ทอดผ้าป่าในครั้งนี้ได้เงินทุกบาททุกสตางค์ของโยมนั้นสถานที่นี้ โยมได้ร่วมทุกอย่างเนาะได้ร่วมสร้างวัดที่เยอรมันถึงสามวัด แล้วก็ร่วมกัน ร่วมกับพระครูท่านก็เป็นกำลังใจให้พระครูท่านเพราะ ตอนนี้ท่านก็อายุเจ็ดสิบกว่าความเหนื่อยล้านั้นก็จะ ค่อยๆความเหนื่อยล้าก็บังเกิดขึ้นเนาะอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วแต่ท่านกำลังใจของท่านนั้นก็ เต็มร้อยสำหรับงานที่จะสนองงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองงานของ หลวงพ่อธัญกุลที่ได้มอบหมายมาก็ทำจนสำเร็จทุกอย่าง แล้วก็สมกับ พระเกียรติของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่านส่งมาเนาะส่งมาคณะพระที่มาอยู่ที่นี่ก็ได้ร่วมกับพระครูท่านจนสร้างวัดได้ถึงสามวัดนี้ก็ถือว่า มีความสำเร็จ ที่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณท่านส่งมาในช่วงแรกก็ถือว่า ท่านบอกว่าให้มาธุดงค์แล้วกัน ลำบากมากนะโยมนะจนถึงทุกวันนี้ก็ถือว่า ท่านทำสำเร็จ ในการประกาศพระศาสนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและประกาศพระศาสนา ในเมืองเยอรมัน ให้ญาติโยมให้คณะพระผู้ใหญ่ท่านเห็นว่าที่ ลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมนั้นเป็นแบบไหนวันนี้ ท่านก็ได้มา กับคณะของ พวกเราที่เดินทางมาจากเมืองไทยด้วยเนาะ ท่านก็มีความ สุขมีความปิติที่ได้เห็นสถานที่แล้วก็มีความ ท่านมีความศรัทธาในการปฏิบัติพระกรรมฐานด้วยเนาะในสายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็ให้พระครูภาวนาธรรมิเทศท่านฝึกมโนยิทธิด้วย ก็หายากนะโยมนะที่ท่านไม่ถือเนื้อถือตัวแล้วก็ ชอบในการปฏิบัติพระกรรมฐาน ก็ถือว่าท่านเป็นพระองค์หนึ่งที่ เมตตาสงเคราะห์ กับเราแล้วก็มีปฏิปทา เหมือนกับวัดท่าซุงเหมือนกับการปฏิบัติพระกรรมฐานเพื่อความพ้นทุกข์เช่นเดียวกัน ก็วันนี้ เดี๋ยวก็คง ในช่วงเวลาสายๆก็จะเริ่มพิธีกรรมนั้น ญาติโยมก็สามารถชมได้เนาะแล้วก็ร่วมทำบุญหรือว่าโมทนาได้ทุกๆอย่าง โยมที่ร่วมมาแล้วก็ ต้องขอโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนเนาะที่ ได้ร่วมกันมาจากเมืองไทยที่ ทั้งสามวัด เมื่อวานนั้นที่ วิบาเดน ที่ทอดพระป่านั้นก็ได้เงิน สามหมื่น สามพันกว่าบาท กว่ายูโรก็เป็นเงินล้านล้านสองกับล้านสามนะโยมนะ ก็ถือว่า มากนะโยมนะเพราะท่านบอกว่า จัดงานครั้งหนึ่งก็สักประมาณหมื่นหมื่นกว่ายูโร ก็เหมือนกับจัดงานตามครั้ง ก็ช่วยท่านบูรณะท่านก็ ที่ทุกวัดก็ต้องบูรณะเช่นเดียวกันที่วิบเดนนั้นก็ทำหลังคาทำสีใหม่ ปรับปรุงสถานที่ใหม่ก็ถือว่าเงินอันนี้ก็มาช่วยท่านบูรณะวัดช่วยดูแลวัด ช่วยดูแลของสงฆ์ต่อไปนะเพื่องานพระพุทธศาสนาสืบทอดงาน พระพุทธศาสนาในต่างแดนให้เจริญรุ่งเรือง เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีก็ ต้องขอโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมบุญมาแล้วก็ ร่วมโมทนาได้นะโยมนะก็ถือว่าการครั้งนี้เราได้มาได้มา วัดที่ ในสายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อในวัดตังแดน ที่เราได้มาสร้างที่มันไว้ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมอบหมายท่านพระ หลวงพ่อพระครูมาก็ทำสำเร็จทำสำเร็จทุกอย่าง ก็โมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะ ก็ขอบารมีสมเด็จองค์ปฐม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกองค์มีสมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน และทุกองค์จนถึงปัจจุบัน พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์บัตรธรรมและพระญาติสงฆ์เจ้าทุกองค์มี และครูบาอาจารย์ มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ปานพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อพระราชมงโกศล พรหมเทวดาทุกท่าน พรหมเทวดา ทุกทุกชั้นมีท่านปู่พระอินทร์ปัญญาท่านแม่ศรี ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่และอินทกะและบริวาร ขอได้โปรดคุ้มครองรักษาญาติโยมทุกท่านทุกคน ให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรม ไม่ว่าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่าง ขอให้มีความสุขมีความเจริญมีความคล่องตัวขอให้ กิจการเจริญรุ่งเรืองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยกันทุกคนนะเพื่อช่วยค้ำจุนพระพุทธศาสนา และขอให้ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด